คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดย สันต์ สะตอแมน กล่อมขวัญทหาร 40 ปีเห็นจะได้ ผมมีโอกาสติดสอยห้อยตามคณะศิลปิน-นักร้องที่นำทีมโดยคุณสุเทพ วงศ์กำแหง ไปกล่อมขวัญทหารที่นอนกลางดินกินกลางทราย อยู่ตามแนวชายแดนแถบภาคเหนือ และเป็นการนั่งเรือบินครั้งแรกในชีวิต ที่ทั้งสนุก ทั้งตื่นเต้น ทั้งตอนขึ้นและตอนลงจำได้แม่น คุณก้าน แก้วสุพรรณ เจ้าของเพลงน้ำตาลก้นแก้วแนะนำ สัน นี่เครื่อง C130 เลยนะ ซึ่งจะพิเศษอะไรแบบไหนผมก็ไม่ทราบ เพราะไม่รู้จัก ไม่เคยนั่งเครื่องบิน ไม่ว่าจะของกองทัพหรือพาณิชย์ ก็ได้แต่พยักหน้ายิ้ม และที่ให้รำลึกนึกย้อนอดีต 40 ปีผ่านขึ้นมา ก็โดยเหตุได้อ่านข้อความที่คุณโกวิท วัฒนกุล อดีตไอเสมาจากภาพยนตร์โทรทัศน์เรื่องขุนศึก โพสต์ ในฐานะรองประธานคนที่หนึ่ง เกิดความคิดว่านี่คือโอกาสที่เหล่าศิลปินทุกแขนงจะได้แทนคุณแผ่นดิน แม้จะเป็นเพียงการมีส่วนช่วยให้กำลังใจให้ความบันเทิงคลายเหงา หรือปลอบขวัญเหล่าทหาร ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยและอันตราย ก็ยังดีกว่าไม่ได้แสดงน้ำใจ และรับผิดชอบอะไรต่อประเทศชาติเลย เพื่อนๆว่าไง ลุยกันอีกสักรอบไหม ขอเสียงหน่อย เมื่อสัก 2-3 วันก่อน ไม่ได้แค่อ่าน ผมโทรศัพท์ไปหาเจ้าตัวเพื่อขอรายละเอียด ซึ่งคุณโกวิทก็ได้อธิบายว่าเป็นเพียงวูบหนึ่งของความคิด โดยนานนับ10 ปีแล้วที่ผมกับบ๊อบ วงเล็บ ทูลหิรัญทรัพย์ ได้ริเริ่มก่อตั้งชมรมศิลปินเพื่อความมั่นคงแห่งชาติขึ้น โดยจุดประสงค์ไว้ทำกิจกรรมเพื่อเป็นกำลังใจ คอยให้ความบันเทิงกับทหาร ตำรวจที่อยู่ตามชายแดน แต่ได้ทำกิจกรรมกล่อมขวัญทหารไปแค่ไม่กี่ครั้ง ก็ได้มีความไม่สบายใจเกิดขึ้น จึงเลยหยุดพักไป ประกอบกับขณะนี้บ๊อบดวงตาข้างขวามืดสนิท 100% ส่วนด้านซ้ายใช้งานได้แค่ 30% ก็เลยไม่ได้คิดทำกิจกรรมอะไรกันต่อ ซึ่งที่ทำให้คิดอยากรื้อฟื้นกิจกรรมกล่อมขวัญทหาร ตำรวจขึ้นมาอีกครั้ง โดยเพราะเห็นว่าคนในวงการบันเทิงยุคนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมประเทศชาติ จึงเลยอยากจะชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มารวมตัวทำกิจกรรมเล็กๆนี้ไปด้วยกัน ซึ่งก็จะหาเวลาประสานพูดคุยกันต่อไป ไม่รู้ว่าจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหน นี่ผมก็ไม่ได้บอกกับคุณโกวิทไปว่ามีอะไรให้ช่วยก็ยินดี และพร้อมจะติดสอยห้อยตามชมรมไปทุกหนทุกที่ เรื่องกล่อมขวัญทหารตำรวจชายแดนหนักของชอบ และไหนๆก็คุยกันแล้ว ผมก็เลยตามต่อถึงละครเรื่องอยู่กับกง ที่คุณโกวิทมุ่งมั่นตั้งใจมาหลายปีว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหน ตอนนี้คุณกรณ์ ทัพพรังสี อดีตรองนายกรัฐมนตรีได้ให้ความเมตตารับเป็นที่ปรึกษา พร้อมกับหานายทุนผู้สนับสนุนให้แล้ว คุณโกวิทว่า ผมถามทำไมถึงอยากทำอยู่กับกงนัก ไอเสมาตอบ ชอบและรักบทประพันธ์เรื่องนี้มาก ผมว่ามันเป็นที่สุดของหยกบุรพาคนแต่งแล้ว ต้องใช้ทุนมหาศาลไหม ผมสงสัย ไม่เลย เท่าที่เตรียมงานมา ไม่ว่าจะบทละคร นักแสดง โลเคชั่น คาดจะใช้งบประมาณไม่สูง แต่งานจะต้องออกมาแบบสมบูรณ์ที่สุด ผมไม่ได้โม้ แต่จะกำกับอยู่กับโกงให้เป็นผลงาน masterpiece ไว้ ประดับวงการเลยทีเดียว ที่สำคัญจะเป็นการปลูกฝังเด็กไทยเชื้อสายจีน ให้รู้จักกตัญญูต่อแผ่นดิน ซึ่งถือเป็นหัวใจของละคร ส่วนจะเปิดกล้องถ่ายทำได้เมื่อไหร่ คุณโกวิทบอก วันศุกร์ วงเล็บ 25 พฤษภาคม ที่จะถึงนี้ จะได้คำตอบจากนายทุน หากไม่มีอะไรติดขัดก็พร้อมเปิดกล้องได้ทันที ครับ ก็คุยกันเพียงเท่านี้ ไม่อยากซักไซ้ถามเรื่องการบ้านการเมือง แม้ว่าคุณโกวิทจะเคยวงเล็บบ้าการเมืองอยู่พักใหญ่ ถึงกับลงสมัครรับเลือกตั้งสสมาแล้ว2ครั้ง2จังหวัด แต่ดูจะเป็นการตอกย้ำความพ่ายแพ้ หมายถึงสสสอบตกเสียเปล่าๆ เพราะดูแล้วเจ้าตัวจะเผาๆเรื่องกีฬาสีจนแทบจะหันหลังให้ เท่าที่เห็นตอนนี้จะหนักไปทางจิตอาสา บางครั้งก็ไปทำความสะอาดขัดถูห้องน้ำตามวัดวาอาราม ซึ่งเห็นแล้วก็พลอยให้มีความสุขความปิติและความพลางคิด อนิจจังไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน